ช่วง Home Insight เจาะลึกข้อมูลโครงการที่น่าสนใจครับ โครงการที่เราเลือกมาคุยกันวันนี้คือโครงการลุมพินี เพลส พระรามสี่ รัชดาภิเษกครับ โครงการนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ ช่วง Home Insight เจาะลึกข้อมูลโครงการที่น่าสนใจนะฮะ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกโครงการลุมพินี เพลส พระรามสี่ รัชดาภิเษกนะฮะ โครงการนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจและคุณควรรู้บ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มจากข้อมูลเบื้องต้นของโครงการกันก่อนนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการของ Developer LPN หรือลุมพินีนั่นเองครับ สถานที่ตั้งนะฮะอยู่ที่ซอยไผ่สิงโต แขวงคลองเตย เขตคลองเตย กรุงเทพนะครับ เนื้อที่ดินของโครงการนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ไร่ สอง งานนะฮะ ลักษณะอาคารเนี่ยเป็นอาคาร Low Rise แปด ชั้น หนึ่ง อาคารด้วยกันนะฮะ โดยมีจำนวนยูนิตทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ยูนิตด้วยกันครับ และมีที่จอดรถประมาณ หกสิบ คันด้วยกันนะฮะ เรามาดู type ห้องของโครงการนี้บ้างครับ คือ type ห้องในโครงการนี้เนี่ยเขาจะมี type เดียวเลยนะครับ คือ type แบบ one bedroom ครับที่จะแตกต่างกันเนี่ยก็จะเป็นไซส์ของห้องนะฮะ ซึ่ง type one bedroom เนี่ยจะมีขนาดเริ่มต้นนะฮะ ตั้งแต่ ยี่สิบสอง ตารางเมตร ไปจนถึง สามสิบสี่ ตารางเมตรด้วยกันครับ ต่อมาเนี่ยผมจะชวนทุกคนมาดูถึงเรื่อง Facility และการวาง Layout ของตัวตึกนะครับโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการ Low Rise สูง แปด ชั้นนะฮะ ซึ่งบริเวณชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นโซนล็อบบี้ที่มีไว้รับรองแขกนะฮะ แล้วก็รับรองการใช้งานของลูกบ้านนะฮะในสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยก็มีไว้รองรับการใช้งานของลูกบ้านแบบครบถ้วนฮะ ไม่ว่าจะเป็นห้อง fitness room นะฮะ ห้องสมุด ห้องกิจกรรมสำหรับเด็กนะฮะ แล้วก็สวนพื้นที่สีเขียวนะครับแต่ต้องบอกว่าโครงการนี้ไม่มีสระว่ายน้ำให้นะฮะทำเลที่ตั้งของโครงการนี้นะครับโครงการนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะฮะ คือถ้าเกิดว่าเราเดินทางด้วยรถยนต์สาธารณะเนี่ยนับว่าก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะฮะ สะดวกสบายพอสมควรเลย และในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอย่างครบถ้วนอีกฮะ ไม่ว่าจะเป็น Tesco Lotus พระรามสี่นะฮะ Terminal ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ M Quartier นะ ทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ยก็เป็นห้างใหญ่ๆทั้งหมดเลยนะครับ ก็โอเคเลยนะ เรื่อง Facility ต่างๆใช้ได้เลยนะฮะ คือโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่สร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็อายุประมาณ สาม ปีได้แล้วนะฮะ ซึ่งราคาเปิดตัวของโครงการห้องเล็กสุดในห้อง one bedroom ยี่สิบสอง ตารางเมตรเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านบาทนะครับ เอ่อ ถ้าเราคิดเลขกลมๆเนี่ยก็จะตกอยู่ตารางเมตรละ เก้าหมื่น กว่าบาทนะฮะ ซึ่งมาวันนี้ณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยครับ ถ้าเราลองมาดูราคาขายเฉลี่ยนะฮะ ที่เขาขายกันอยู่ในตลาดเนี่ย มันก็จะอยู่ในเลนจ์ เก้าหมื่น ไปจนถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อตารางเมตรนะฮะ ซึ่งไอ้ตรงราคาต่อตารางเมตรเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับไซส์ห้องด้วยนะครับ ยิ่งห้องไซส์ใหญ่เนี่ยบางทีราคาต่อตารางเมตรเขาก็จะเยอะกว่าห้องไซส์เล็กเป็นประมาณนี้นะฮะ และอีกทั้งไอ้ราคาตรงนี้มันต้องขึ้นอยู่กับทิศทำเลฮวงจุ้ยเป็นปัจจัยหลายๆอย่างครับทำให้ช่วงราคามันแตกต่างกันไปนะฮะ เรามาดูราคาเช่ากันบ้างครับ ราคาเช่าของโครงการนี้ข้อมูลณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ราคาเช่าจะมีตั้งแต่ หมื่ มื่นสี่พัน บาท ไปจนถึง สองหมื่น บาทนะฮะจากที่ผมทำ research มานะครับ ซึ่งเหมือนเดิมนะว่าจริงๆราคาห้องเนี่ยยิ่งห้องมันไซส์ใหญ่ขึ้นเนี่ยราคาเช่ามันก็จะแพงนะฮะแต่ห้องไซส์เล็กสุดห้อง ยี่สิบสอง ตารางเมตรที่ผมไปดูมาเนี่ยราคาต่ำสุดที่ผมเจอคือ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนนะฮะก็ถือว่าจริงๆราคาเช่าใช้ได้เลยนะฮะราคาเช่าเนี่ยถือว่าสูงเลยถ้าเทียบกับราคาขายนะครับโอเคเรามาคุยถึงเรื่องการ financing กันบ้างครับสำหรับคนที่วางแผนว่าอยากจะซื้อบ้านในโครงเอ่ออยากจะซื้อคอนโดโครงการลุมพินี เพลส พระรามสี่รัชดาภิเษกเนี่ยจะต้องมีการจัดเตรียมเงินจะต้องมีการวางแผนการเงินกันยังไงนะฮะผมสมมุติให้นะฮะโครงการนี้เนี่ยเอ่อเป็นห้องไซส์เล็กสุดเลยละกัน one bed ยี่สิบสอง ตารางเมตรราคาขายเขาอยู่ที่ สอง ล้านบาทนะครับ เราเอา สอง ล้านตั้งนะฮะเราจะซื้อโดยกู้ขอสินเชื่อธนาคารนะครับใช้อัตราดอกเบี้ยทั้งสัญญา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะโดยระยะเวลากู้ สามสิบ ปีเต็มนะครับดังนั้นถ้าเรากดเครื่องคิดเลขนะฮะคิดคำนวณออกมาเนี่ยเราจะได้ว่าเราจะต้องผ่อนส่งแบงค์นะฮะเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับเป็นเลขกลมๆนะฮะดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่กำลังวางแผนว่าจะซื้อคอนโดในโครงการลุมพินี เพลส พระรามสี่รัชดาภิเษกเนี่ยคุณจะต้องเอ่อเตรียมเงินสำรองนะฮะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนเพื่อที่จะส่งแบงค์นะครับก็เป็นประมาณนี้นะเอาละครับมาถึงช่วงความเห็นส่วนตัวของผมบ้างนะฮะเกี่ยวกับโครงการลุมพินี เพลส พระรามสี่รัชดาภิเษกกันนะฮะก็อย่างนี้ครับโครงการนี้ถ้าพูดง่ายๆคือคอนโดใจกลางเมืองนะฮะแถวพระรามสี่รัชดาภิเษกตรงนี้เนี่ยการเดินทางสะดวกสบายนะฮะเพราะว่าอยู่ใกล้กับสถานี เอ็ม อาร์ ที ศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะฮะมันจะเดินทางเชื่อมต่อไปยังศูนย์ต่างๆของกรุงเทพก็ง่ายอีกนะฮะสมมุติถ้าเราใช้รถยนต์ส่วนตัวเนี่ยเราจะเชื่อมไปทางเส้นพระรามสี่เส้นรัชดาก็สามารถทำได้โดยง่ายนะเอ่อแล้วก็อีกทั้งนะฮะความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือราคาเช่าค่อนข้างสูงนะครับถ้าเราลองวัดจากราคาขายนะเช่นห้องต่ำสุดเนี่ยห้องยี่สิบสองตารางเมตรเนี่ยราคาขายอยู่ที่สองล้านนิดๆเนี่ยเราปล่อยเช่าได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน เลยเอ่อ หนึ่งหมื่นสี่พัน เลยนะครับถ้าเราคิดกลมๆเนี่ยแทบจะเอาไงดีเงินผ่อนกับค่าเช่าเนี่ยแทบจะกลบ cover กันหมดเลยนะยิ่งถ้าคุณวางดาวไปสัก สี่แสน หรือ ห้าแสน เนี่ยรับรองว่าถ้าคุณปล่อยเช่าเนี่ยค่าเช่ามันเกินเงินผ่อนแน่นอนเพราะฉะนั้นคอนโดเนี้ยถ้าเรามองในแง่ของซื้อเพื่อลงทุนปล่อยเช่าเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะฮะแต่เนื่องจากคอนโดเนี้ยเป็นคอนโด low rise นะครับแปดชั้นและที่สำคัญอันนี้มีจุดตำหนิอยู่นิดเดียวเลยคือไม่มีสระว่ายน้ำแค่นั้นเองดังนั้นเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ของ Facility มันเลยขาดไปนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดใครนะฮะคนที่มาซื้ออยู่ไม่ได้ ซีเรียสเรื่องที่ว่าไม่มีสระว่ายน้ำไม่เป็นไรฉันโอเคผมว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่น่าสนใจเลยนะครับเพราะราคาไม่แพงมากนะฮะอีกทั้งเป็นของแบรนด์ลุมพินีนะเราก็สบายใจเรื่องแบรนด์ได้อยู่แล้วเนาะดังนั้นเนี่ยโครงการลุมพินี เพลส พระรามสี่รัชดาภิเษกครับจึงเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะสำหรับคนที่กำลังมองหาคอนโดในย่านนี้อยู่นะครับก็เป็นประมาณนี้นะฮะสุดท้ายถ้าใครสนใจก็ไปดูข้อมูลต่อได้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปเขียนรีวิวแบบเต็มไว้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท guru living th ดอท คอม นะครับก็เดี๋ยวเข้าไปตามอ่านกันได้นะฮะ ก็สำหรับโครงการนี้ก็คงประมาณนี้นะฮะ ในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะเอาโครงการไหนมาเจาะลึกมาเล่าให้ฟังกันเนี่ยก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ